นะ วันนี้นะครับแล้ว วันนี้นะครับหมัดเดียวแตกทั้งสองหน่อยเลยนะครับ หมัดเดียวช่วงนี้เข้าบ่อยนะ หมัดเดียวช่วงนี้เข้าบ่อยครับ ก่อนหน้านี้ หมัดเดียวหมัดเดียวเข้าอะไรนะสามสี่หมัดเดียวแตกสามสี่นะครับต่อมาก็ ต่อมาก็เลขสามตัวแตกนะครับนะต่อมาอีกก็นี่แหละนะครับ ต่ออ่าต่อมาอีกก็วันนี้แหละนะครับ นะสี่ห้าห้าสี่ สวัสดีครับใครพร้อมรับแนวทางรัฐบาลแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างไว้รอเลยนะครับรัฐบาลก่อนอั้นนะยังไม่ได้ปล่อยซักตัวเดียวนะครับไม่ยังไม่ได้ปล่อยซักกับตัว นะครับวันนี้จะเป็นคู่แรกนะครับตัวก่อนอั้นนะครับคิดว่า คิดว่าเลขคู่นี้แหละนะครับที่มันจะมา ดังและแรงในงวดนี้นะครับสำหรับผมนะ สำหรับผมผมคิดว่างวดนี้นะครับตัวนี้ อาจจะดังนะครับอาจจะดังแล้วก็อาจจะไม่ คือแบบสิหาซื้อยากอ่ะบอกซื้อๆซะเนาะนะครับ อ่ามีใคร มีใครอยู่โซนอีสานโซนภาคกลางไหมครับ นะ รอแทะนะครับขอบคุณครับ <coughs> มีใครอยู่โซนภาคอีสานภาคกลางไหม ภาพมันหยุดค่ะเอาเหรอ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูเลยนะครับเฮงๆปังๆรวยๆนะครับคุณวรรณานะครับรอรัฐบาลไทยค่ะขอบคุณครับ ตัดผมไม่น่ารักนะครับขอบคุณจ้า <laughs> อกหักทั้งวันค่ะรูดไม่ถูกค่ะ โอ้ยเนาะ เรื่องงามยามดีค่ะอาจารย์นะครับแมนแมนแมน ราชบุรีนะครับโอ้ช่วงช่วงนี้น้ำน้ำท่วมเยอะนะ ผมไปเห็นข่าวพี่น้องนะครับช่วงนี้น้ำน้ำไหลหลากน้ำท่วมหลายจังหวัดเลยนะครับขอนแก่นสารคามนี่ก็ท่วมหลาย นะโคราชนี่ยิ่งน่าน่ากลัวน่าเป็นห่วง เนาะ สวัสดีทุกคนนะครับนะบัวาสิอยู่ภาคใดโซนใดนะครับ จังหวัดใดนะครับดูไลฟ์สดนี้นะครับขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะครับพบเจอแต่สิ่งดีๆเด้อนะครับ เนาะเลขตัวใดที่ผมได้ให้ไปนะครับเลขตัวไหนชุดไหนคู่ไหนที่ผมได้ให้ไปนะ ทุกคนลองไปพิจารณาดูนะครับนะหรือไม่ก็แคปไว้ก่อนนะครับใกล้ฮอดมือแล้วจัง ใกล้ฮอดมือแล้วจังไป รวบรวมนะครับรวบรวมข้อมูลว่า จะเอาเลขตัวไหนดี นะครับใกล้ฮอดมือแล้วจังไปเก็บข้อมูลที่หลังก็ได้นะช่วงเวลานี้ก็แคปไว้ก่อนก็ได้เนาะ นะครับ อาจารย์งวดนี้ขอรัฐบาลสามตัวตรงๆเด้อนะครับได้ครับนะ น้อยแตกสามตัวตรงไปแล้วนะครับ ต่อไปต้องรัฐบาลเนาะ <laughs> ต่อไปต้องรัฐบาลพี่น้องรัฐบาลต้องแตกสามตัว นะครับนะสามตัวหมัดเดียวสายด่วนติดตามได้เลยติดตามไว้เลยนะครับรัฐบาล รัฐบาลหมัดเดียวสายด่วนสามตัวนะครับติดตามไว้เลยนะครับใครที่ยังไม่มีที่ตามนะ หรือว่าอ่า อ่าหรือว่าจังไหนล่ะ กดติดตามเพจผมแล้วมันบ่ขึ้นแจ้งเตือนนะปังจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่าปังๆขึ้นมา อ่า ครับดวงก็คือ นะครับบุญบุญกับดวงก็คือจังอันนี้ล่ะพี่น้องนะครับก็คือจังน้ำมันล่ะเนาะ นะครับ อ่าขี่รถอย่างเดียวนะครับรถมีแต่ขี่อย่างเดียวบ่เติมน้ำมันมันก็หมดนะครับไปไหนไม่ได้นะ เดี๋ยวจะไปหาเฮ็ดบุญอยู่พี่น้องนะครับ <coughs> อ่ะตัวแรกนะครับ รัฐบาลก่อนอั้นตัวแรกนะครับ ตัวนี้จ้ะ เลขแปดนะครับผู้ใดมักเลขแปดพิมพ์ขึ้นมาพี่น้องนะครับแปดอะไรพิมพ์ขึ้นมาแปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดแปด แปดเก้าพี่น้องมักแปดอีหยังพิมพ์ขึ้นมา แปดอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยนะครับ นะงวดนี้จะมีเจ็ดอีกไหมโอ้ยพี่น้อง นะตอนนี้คือ ตอนนี้คือคิดได้อย่างเดียวครับคิดได้อย่างเดียวคือ คิดได้อย่างเดียวคือคือแบบสิว่าจังไดล่ะขอให้เจ็ดมันมาอีกก็ได้อะ <laughs> นะครับก็ค่อนข้างจะเชียร์เลขเจ็ดอยู่นะเพราะว่า มันมาบ่อยเกินอ่ะทุกคนเนาะมันมาดูนะครับคือปีนี้บ่ต้องเล่น บ่ต้องเล่นเลขตัวใดนะครับ นะ ขอแค่มีเจ็ดอะนะครับมีไส้ไปกว่าเครื่องแล้วผมคิดว่า นะครับอันนี้ความคิดผมนะนะครับแล้วก็สูตรช่วงนี้ก็ ค่อนข้างจะตรงกับเลขเจ็ดนะอืมก็จะมีเลขเจ็ด เยอะพอสมควรนะครับ เนาะสูตรสูตรจังไดก็บ่สู้ดวงเราพี่น้องนะครับ นะสูตรยังไงก็ไม่สู้ดวงนะครับบ่สู้ดวงบ่สู้บุญวาสนานะครับอ่ะแปดอะไรนั้นนะครับ แปดเจ็ดเจ็ดแปดพี่น้องนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะ เชียร์เลขเจ็ดนะครับ ยังเชียร์เลขเจ็ดอยู่นะครับ แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับ แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับ กลับได้เป็นเลขตัวอื่นไม่ได้ว่านะครับแต่อย่าลืมแปดเจ็ดแล้วกันเนาะ บางคนนะครับตีแปดเจ็ดเป็นแปดหนึ่งอันนี้ก็ได้ผมผมก็บริวารอย่างนะครับบางคนเห็นไม่เหมือนกัน นะครับแล้วก็หลายครั้งหลายคราวแล้วก็มีคน ถูกเพราะเลขกลับนะครับถูกเพราะเลขกลับอย่างนี้ก็ถูกเยอะอยู่ นะครับบางคนบวกนะครับบวกลบก็มีนะครับแต่ผมก็ ผมก็บ่ค่อยแนะนำนะครับสำหรับคนที่งบน้อยก็เล่นไปตรงๆนี่แหละนะครับ